พัฒนาชุมชนสมุทรปราการ จัดโครงการส่งเสริมกระบวนการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากชุมชนท่องเที่ยว ด้วยแนวคิดการจัดกิจกรรม D-HOPE ณ บ้านบางกระสอบหมู่ที่ 3 ตำบลบางกระสอบ อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการจัดงานนิทรรศการโปรแกรมของผู้ประกอบการชุมชน แชมป์ตามแนวทาง D-HOPE ดำเนินการณศูนย์การเรียนรู้บ้านบางกระสอบ หมู่ที่ 3 ตำบลบางกระสอบ อำเภอพระประแดง เพื่อเป็นการกระตุ้นขีดความสามารถของผู้ประกอบการในชุมชน แชมป์ให้ได้รับการพัฒนาตามแนวทางการจัดนิทรรศการ แบบกระจายที่ผู้บริโภคได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง และสร้างความร่วมมือและพัฒนาขีดความสามารถของผู้ประกอบการ กลุ่มองค์กรที่เข้าร่วมโครงการ ให้สามารถจัดกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง เกิดการเรียนรู้ของนักท่องเที่ยวที่สนใจมาเที่ยว และเป็นการประชาสัมพันธ์ให้เป็นที่รู้จักแก่นักท่องเที่ยวและบุคคลทั่วไป กรมการพัฒนาชุมชนได้มีแนวทางในการพัฒนาชุมชนกลุ่มผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อป และบุคลากรด้านการท่องเที่ยวให้มีความพร้อมในการรองรับการขยายตัวของการท่องเที่ยว รวมทั้งส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน และประชาชนในการพัฒนาการท่องเที่ยวในพื้นที่ด้วยแนวคิดการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ Decentralized Hand-on Program Exhibition D-HOPE ต้นแบบจากประเทศญี่ปุ่น จากองค์การความร่วมมือระหว่างประเทศแห่งญี่ปุ่น Japan International Cooperation Agency JICA ซึ่งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของผู้ประกอบการในชุมชน ได้รับการพัฒนาตามแนวทางการจัดนิทรรศการ แบบกระจายที่ผู้บริโภคได้ลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ด้วยกิจกรรมการค้นหาผู้จัดโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ แชมป์ผลิตภัณฑ์เด่น และการทดสอบโปรแกรมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ เพื่อเป็นกลไกในการขับเคลื่อนการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยชุมชน และพัฒนาศักยภาพของผู้จัดโปรแกรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ แชมป์ ในการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติ D-HOPE และพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้เกิดรายได้กับชุมชน และกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศให้มีความเข้มแข็ง โดยมีเป้าหมายดำเนินการในพื้นที่หมู่บ้านท่องเที่ยว โอท็อปนวัตวิถีหมู่บ้านโอท็อปเพื่อการท่องเที่ยวซึ่งดำเนินการส่งเสริมและสนับสนุนโดยกรมการพัฒนาชุมชน
เราจะใช้ผสมกัน เอาอันยาวที่ลูก โอ้เนี่ยห่อให้หมด จะหมดแล้วเนี่ย ฮะเลยเหรอคะ
นะครับ ไม่คุ้นชินกับการพายเรือนะครับแล้วก็เรือพลาสติกเรือไฟเบอร์นะครับ
แต่ไม่ต้องเยอะ เห็นป่ะเรือมันก็จะพุ่งไปข้างหน้า ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ก็ค่อนข้างจะเบา
เนี่ยมันไปฝั่งขวาหนูว่าฝั่งขวาพาย
เรือมันก็จะหมุนง่ายนิดนึง แต่ถามว่าสนุกไหมสนุก
พายสองที่ โอเค
สุดๆนะครับ
ซ้าย
เดิน
ใช้ไม้พายโต้ไม้พายโต้ดันไม้พายมาข้างหน้าโต้โต้น้ำเอาลงอย่าลงไม้พายลงโอเค
น่ารักอะเด็กๆเด็กๆที่เขามาจาก ชอนระวัง
เบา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 
<laughs> น้องมาแล้ว
สนุกสนาน
จริงๆอ่ะถ้าพายเบาๆมันจะไปได้เรื่อยๆนี่คือจับ
อืม บ้านกระสอบ
ต้อนรับและก็ยินดีให้การบริการนักท่องเที่ยวค่ะที่นี่จะมีอาหารอร่อยเช่นแกงส้มพริกสด ซึ่งแกงจากห้วงลึกของคนที่ในคุ้งบางกะเจ้าเลยนะ มันจะเป็นอาหารที่ประจำคุ้งและมีมาช้านาน
อืม
เป็นแกงส้มที่คุณนึกไม่ถึงคุณต้องมาชิมนะ ถึงจะรู้ว่าเป็นยังไง
คือนึกไม่ถึงจริงครับ อร่อยมากอร่อยกว่าที่เคยกินเลยครับ
อ่า ใช่ อร่อยยังคิดไม่ได้ <laughs> นึกไม่ถึง
ครับผมครับผม
ยินดีค่ะ มาเรียนรู้วิถีคนคุ้งบางกะเจ้า มาเรียนรู้วิถีชีวิตและการปรับ อะไรอะปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันของคนคุ้งบางกะเจ้าณหอมปาจาค่ะ
โอเค ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะ